สวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลอง วันพุธที่6 พฤศจิกา 2567 เข้าอีกแล้วพี่น้องสามงวดสี่งวดติดละ เข้ามาตาน5115คุณพี่น้อง แล้วก็มาเข้า14มาเข้าอีกเข้าตรงๆพร้อมพี่น้อง เลขวิ่งก็มาทั้งบนทั้งล่าง พี่น้องก็สิโชคหมานกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ฉลอง โอ้จากได้สูตรได้พี่น้องเลยมาเข้าได้เข้าดีเด้อ สามงวดสี่งวดล่ะ เอามาตามกันต่อพี่น้อง เพิ่นบ่หวงพอแพงเรียกออกแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้ปึ๊บเลย เพิ่นอยากให้พี่น้องเฮาโชคหมานนำเขาเนาะพี่น้องเนาะอยากมีเพิ่นก็อยากให้พี่น้องเฮา มีเงินมีทองใส่หนี้ใส่สินกัน ได้ซื้อยื้อซื้อกิน มาล่ะพี่น้อง เอาเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคนะครับ เด้อ มาดูนำกันเป็นไดพี่น้องหมานบ่ พี่น้องเฮาหมานบ่ เมื่อคืนนี่ลาวพัฒนาออก 89 589ล่างก็คือ75หมานบ่พี่น้องหมานบ่ ของอาจารย์ฉลองเขาแล้วเขาอีก นี่มาเบิ่งนำกันบาดนี้พี่น้อง เลขวิ่งมาบนมาลางเลย ของอาจารย์ฉลองโอ้มันล่มเด้อพี่น้องเด้ออยู่ใต้ต้นกล้วยอ่ะโอ้เย็นดีเด้อพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องไปเกี่ยวเขาวเกี่ยวน้ำเป็นจังไดน้อฮ้อนกับเขาวห่มเด้อ อย่าไปหักห่มหลายเด้ บ่ดีเด้พี่น้องเอ้ยฮ้อนแดดกับเขาวห่ม นี่พี่น้องของอาจารย์ฉลองเลขเพิ่นให้วิ่งบนล่างนี่ มาทั้ง8มาทั้ง7 8ก็มา89บน7ก็มา75ล่าง เข้าตรงๆพี่น้อง เข้าตรงๆเลย75ตรงๆพี่น้อง เห็นบ่ เข้า75ตรงๆเด้อพี่น้องเอ้ย ของอาจารย์ฉลองอ้าวล่มล่มล่ม ล่มล่มเย็นดีพี่น้องล่มเย็นดี มาเบิ่งนำกัน เบิ่งต้นกล้วยไปทางข้างก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาพอแล้วบาดนี้ มาดูนำกัน เขาก็สิเบิ่งแต่ต้นกล้วยบ่ คันเบิ่งต้นกล้วยอยู่บ้านทั้งหลายสิว่าเด้ วันพุธ เอ้า หมดหมึกแล้วติ หมดหมึกแล้ว วันพุธที่6 67 67 ลาวพัฒนา เบิ่งออกอยู่ดอกพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ก็ได้ วิ่งลูดบนล่าง วิ่ง บน วิ่งลูดบนล่าง 1 1 กับ 8 1 กับ 8 โอ้สิบ่มา8อีกซะบ่น้อ แต่ว่าเพิ่นเน้นให้ที่1อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่1เด้อพี่น้อง เด่น 1 รอง 8 ส่วนจับคู่คือเก่า หก คือเก่าแบบใด คือเก่าก็คือหกคู่ล่ะพี่น้อง 16 ตัวหนังสือบ่งามคือเพิ่นดอก 18 อ้าว เขียนข้ามแล้วพี่น้อง 17 ตัว อ๋อ เขียนข้ามก็เป็นหยัง เลขตัวเดียวคือเก่า เพิ่นให้ 16 17 18 นะพี่น้อง มาเขียน 18 ก่อนก็บ่เป็นหยัง ตัวเดียวกันคือเก่า แล้วก็ 19 เอาง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ 16 17 18 19 ตัวสุดท้ายเนี่ย ซาเนี่ย สายพานมันย่าน เลขหยังน้อบาดน้อ เลข 2 บ่น้อเนาะ เขาคิดว่าเลข 2 ล่ะ 48 แล้วก็ 28 พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็จั่งบอกกันเด้อ เดี๋ยวเขียนให้เบิ่ง คิดว่า 2 นั่นล่ะ โอ้ มี 43 นำ โอ้ มีเจ็ดคู่ มี 443 นำ ว่ามันหกคู่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวก็สิมี 8 1 8 เลข 8 8 1 อันนี้คือเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวมันให้มาสองคู่ เพิ่นเน้นให้แค่สองคู่ที่บาดนี้ อยู่ติดกันนี่แหละพี่น้อง 18 17 เพิ่นเน้นให้สองคู่สองหาง เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ แคปหน้าจอเอาเด้อ เข้าสามงวดสี่งวดละ วันพุธที่ 6 พฤศจิกา 2567 ลาวพัฒนาอาจารย์ฉลอง วิ่ง 1 กับ 8 เน้น 1 16 18 17 19 48 28 แล้วก็ 43 ส่วนเลขสามตัวนี่ 818 818 แล้วก็ 817 นี่แหละพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอบบุญขอบคุณอาจารย์ฉลองหลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กัน เอากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม